กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคน อยากมืดๆเนาะพี่น้อง ทั้งนี้แจ้งทั้งนี้มืด มื้อนี้ก็สิมาขั่วแมงขนูน เดี๋ยวเทออกมากันเลยเนาะพี่น้อง แมงขนูนแดงกับแมงขนูนหมอก แมงขนูนเขาเอิ้นแมงขนูนหยังก็ตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ไกลพ้นเนาะ นี่พี่น้อง พอได้ขั่วอยู่ ได้ขั่วอยู่เนาะ เป็นครูครู โอ้ มืด มืดบ่เห็นเนาะ มาปิดปีกก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้บางคนก็จะไปหาขุดเอา อันนี้โตใหญ่ๆ แต่ว่ากับแบบนี้ค่ะ ย่านแบบน้อยบ่จักสิแซ่บกว่า นี่ ปูนา เสียงดังเพราะว่าพ่อเพิ่นบดหำเนาะ เวลาบดหำก็เสียงส่ำเครื่องบินสิลงพี่น้องเอ้ย ดังไฟก่อน ไฟนี่ดังไฟก่อน ปีกแล้วเลยพี่น้อง นี่พี่ หลังจากที่ปิดปีกหญ้าก็ไปใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขั่ว ไฟก็ยังบ่ค่อยขึ้นแฮงปานใด เป็นอาหารเที่ยง ยังบ่ได้กินแต่เห็ดปีนี้เนาะ เห็ดปวก เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกยังบ่ได้กินซ้ำ ใกล้แล้วแหละพี่น้อง ใกล้จะได้กินแล้วแหละ ปีกมัน ยังบ่ค่อยสุก ไฟมันยังอ่อน มันยังบ่ค่อยขึ้นแฮงเนาะ ให้มันสุกๆ ให้น้ำในนี้มันแห้งๆ ก่อน อันนี้ก็สิเป็นน้ำที่เฮาล้างแมงขนูนแหละพี่น้อง อาหารแบบนี้นานๆ ได้กินเทื่อหนึ่งก็ถือว่า เวลาได้กินก็ถือว่าแซ่บเลยแหละเนาะ เนื้อหมูเนื้อปลาไก่ยังว่าเฮากินดุเนาะ อาหารแบบพวกแมลงขั่วอิหยังจั่งซี้ หรือว่าเห็ดอิหยังเฮานานๆ กินที คันเวลาได้กินนี่ โอ้โห เจริญอาหารคักเลยพี่น้อง โอเคปะ มันน้ำแห้งก่อน ตอนนี้ขั่วแมงขนูนของเฮาก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ แมงขนูนก็มีหลายแบบเด้ อันนี้แมงขนูนช้างก็จะเอิ้น มันสิโตใหญ่กว่า อันนี้แมงขนูนแดงใหญ่ แล้วก็มีขนูนแดงน้อย แล้วก็มีแมงขนูนหมอก ก็สิระดับน้อยลงไปตามลำดับเนาะ ขนูนหมอกน้อย แล้วก็แมงขนูนตัวน้อยที่สุดที่มันออกรุ่นแรกเลยนะ ตัวนี้มันสิหักก็ออกหว่างบ่เฮิงนี้ นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง อาหารบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อ พี่น้องกินนำกันเด้อ บ่ทันได้กินข้าว สิมาตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นกินเล่น น้ำกระเทียมกระเด็นแซ่บ ขั่วกัน โอ้ เอาพริกโตออกจากถุงมาถืกอายฝนมันเหนียว ใส่เกลือหมด พริกเหนียวพี่น้องเอ้ย พริกแห้งพริกสุกมันบ่มีเบิด เครือเอิกก็เหลือหน่วยเดียวหนึง ไปเอามามื้อนั้นก็บ่ได้หลายปานใดบ่ได้อึดแต่ว่ามันน้ำปักมือ เหลือหน่วยเดียวนะพี่น้อง ในเตียงแล้วอยู่นำอีนางเนี่ยแล้วสิไปนาน่ะ ซักเจ้าก็อยู่ในเตียงเลย เอาแม่เบอร์น้ำพ่อเขาจะไปลืมอีกได้หายังบ่โทรสั่งปานนี้ มันสิได้ง่ายเลยไว้ ฮะ เห็นบ่เห็นก็โทรถามเขา ห้านที่บนสั่งบนพ่อเขาสั่งโทรสั่ง เอาเบอร์เข้าเครื่องเจ้าแล้วเจ้าก็โทรตอนนี้เลยจนก็ลืมไปอีกนะ อันนี้ยังไม่ได้สั่งบล็อก สั่งบล็อกมาเห็ดครัวสั่งของ วันก็สั่งเสา เสากับ โอ้ วันพุธวันพฤหัสถูกจักก็จะสิมาส่ง เล็กกับท่านไปซื้อซ้ำน้อง มื้อนี้ข่อยก็เฮ็ดน่าจะบ่ได้ออกนา พอมิกี้ไปซื้อของก็นี่มันก็แดดฮ้อนเลยก็เลยบ่ได้ออกดอกเอามาเพิ่นออกนาผู้เดียวเพิ่นก็เอา บ่ายๆแรงๆพุ่นแหละซื้อของแล้วสั่งของแล้วเพิ่นน้อง มาเอาแล้วแม่เบ้ แม่ขนุนนี่ มื้ออื่นออกหน้าสิเก็บผักบุ้งมาอีกก่อน เก็บมามื้อน่ะพัดกินเบิดเรื่อยๆอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บิดไปสิใส่ต้มมาม่าเป็นต้มมาม่าก็เลยสิมากินกับตำข้าวปุ้น นี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก่อนเขาสิตำเขาก็ต้องล้างน้ำซะก่อน เพื่อบ่ให้เส้นมันเหนียวติ้งตั้งติ้งตั้งติดกันเนาะพี่น้อง ว่าพื้นข้าวปุ้นคู่มื้อนี่ค่อยบ่มักได้เส้นน้อยๆ แต่ว่าก็เจ้าบ่เฮ็ดมาเส้นใหญ่ เส้นใหญ่แล้วมันสินุ่มสิเด้ง เส้นน้อยๆแล้วตำกินกับบ่คักว่าพื้นกินกับข้าวปุ้นกินกับน้ำกะ มันเป็นแล้วๆเละๆๆจังได๋ก็บ่ฮู้นะพี่น้องมันบ่นุ่มบ่เด้งคือเส้นใหญ่ ตะกี้ผัด มีเส้นใหญ่ ใหญ่กว่านี้ยังไค เส้นน้อยๆยังบ่คักเลย ผักเล่นกับบ่มี แต่บักนาวกับอันมักเอิกกับหน่วยเดียวนึงเครือคนนะพี่น้อง พูดกับบ่มีใครกินน้ำหรอกกินผู้เดียวเนาะ โอเคแล้วแหละก็สิโตก็ขอโตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวกับแมงขนูนก่อนอันนี้ก็ยุบยุบไปให้แม่กับพ่อเพิ่นสิไปกินอยู่นานำ กะซ้ำนี้เนาะผู้ละซ้ำนี้ แล้วก็สิกินตำข้าวปุ้นต่อคลิปนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กะจังใดกะขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเด้อจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีพี่น้อง